สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม นี่ครับ มัดลอยกระทงพี่น้อง มาลอยกระทงกับสองพี่น้องคือเก่า ลอยกระทงนำกันเด้อครับผม ขอขมาลาโทษ เจ้าแม่คงคา คนกำลัง หลั่งไหลมาลอยกระทงพี่น้อง ก็สถานที่ลอยก็สิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ จุดเลย จุดธูปไม่ติดก่อน จุดเทียนทีหลัง จุดธูปติดก่อนจุดเทียนทีหลังก็ได้ แทนจุด จุดธูปก่อน ธูปธูป
ก็ทั่วปี ปล่อยมันสว่าง
เอาลงไปปล่อยทีละคน ธูปติดไหม
จับเลยอ่ะ
ติดอยู่ไปปล่อย แทนลงไป ปล่อยทุกคนนั่นแหละ วิทน้ำไป วิทน้ำไล่ไปไปหากันนุ่น ไปแล้วพี่น้อง กระทงหลงทางสองพี่น้อง ผลิตขึ้นกับมือพี่น้องเอ้ย อธิษฐานหรือยัง อธิษฐานว่ายังไงอธิษฐานไหม ไปแล้วนุ่น
ไปแล้วพี่น้องกระทงสองพี่น้อง คู่กันเงียงกันล่องๆไปแล้ว สวยงามครับผม ผู้ใดจุดกระโปก พูดว่า เสียงดังครับ ไปแล้วลอยอ่องลองไปแล้ว
กลัวอะไร
เสียงดังอ่ะ
เขาไม่ เขี่ยมันออก ปืนต้องไปเขี่ยออก ต้องไปเขี่ยมันออก เราฟังแล้ว เขาบอกเขาเลิกจุดแล้ว อย่างเดียวละนอนเล่นเกมอยู่ห้อง
คนกำลังเริ่มมาหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสองพี่น้อง ไปแล้วกระทงสองพี่น้อง ลอยอ่องลองอ่องลองไปแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ไปเอาลองยิน เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ได้หยังมาอีก
ยังไม่กิน
ไหนกระทงของใครดูดิ เทียนดับด้วยเหรอ นั่นไงเทียนดับไปแล้ว เทียนดับไปพี่น้องเอ้ย โอ้ติดอยู่ป่าหญ้า บรรยากาศพี่น้องเอ้ย วันลอยกระทง คนจะหลั่งไหลมาเรื่อยๆพี่น้อง ลอยเรื่อยๆ มากับสองพี่น้องคือเก่า สวยงามพี่น้องสวยงาม โอ้ไหลไปกับ ลำห้วยแล้ว เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เดินทางเมื่อบ้านพี่น้อง สองทุ่มกว่าแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ คือเก่าครับพี่น้องผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม
แล้วคนรู้จักแคปป่ะ
พาพี่น้องมาลอยกระทง
แล้วคนรู้จักแคปป่ะ
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
รู้จักแบบเยอะๆอะ